สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องครัว kunya channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้ทอดเต้าหู้ไข่เอาไว้ เป็นเต้าหู้ที่เราทำเอาไว้กินเองนะคะ แล้วก็นำไปนำไปทอด แล้วก็ทอดพักเอาไว้ค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ในสโลแกนทำง่ายๆแต่อร่อยนะ เราก็จะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนค่ะ พอกระเทียมเหลืองก็จะเอาเต้าเจี้ยวลงผัดนะ นี่ค่ะ เอาเต้าเจี้ยวลงผัด จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำ อันนี้ก็จะมีน้ำซอส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็เอาเต้าหู้ไข่ทอดลงผัด แห้งไปแล้วก็จะเติมน้ำตามด้วยผักคื่นช่ายทำง่ายๆแต่อร่อยค่ะ เราก็จะได้ผัดเต้าหู้ไข่คื่นช่าย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราผัดให้ผักพอสลดนะคะ ไม่ให้สุกมาก พอผักสลดด้วยเราก็จะใช้ได้นะคะ